สวัสดีค่ะ พบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ เจอ ออแอ๊ว เมื่อไหร่ทำไมคะ ก็จะพามาชมรถแต่งสวยๆ ทุกคันเลยสำหรับคันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยกับ Ford Ranger รุ่น XLT เกียร์แมนนวลนะคะ ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 857,000 บาทเท่านั้นเองกับชุดแต่ง F150 Wide Body มาดูกันเลยค่ะว่าชุดนี้มีอะไรบ้างชิ้นแรกก็คือกระจังหน้าของเรานั่นเองก็คือชิ้นนี้นะคะ ชิ้นงานจะผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียมก็คือ ABS นั่นเองค่ะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ น้ำหนักเบา ส่วนตัวหนังสือ Ford ที่ไปที่ไหนก็รู้จักก็คือ FORD สีดำนะคะ ด้านหน้าจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ส่วนแถบกระจังหน้าด้านบนเราเพิ่มเป็นไฟ LED แสงสีขาวให้แบบแถบเต็มนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของกันชนหน้านะคะ แบ่งเป็น 3 เฉดสีเลยนะคะ ชิ้นด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง มาพร้อมไฟตัว C นะคะ ส่วนชิ้นกันชนจริงๆ จะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ คำว่า wide body ก็คือการเพิ่มขนาดตัวรถให้ใหญ่และบึกบึนขึ้นนั่นเองค่ะ เราถอดแก้มข้างออกไปเลยชิ้นเดิมนะคะ และใส่ชิ้นใหม่ที่เป็น wide body เพิ่มขนาดตัวรถดูจากฝากระโปรงนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่มมาอีก 4 นิ้วเลย มาพร้อมกับคิ้วล้อให้ด้วยนะคะ สีดำด้านตัดกันเลย ตัวนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันเลย เป็นพลาสติก ABS น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ นอกจาก wide body แล้วจะเป็นไฟ Mustang ครบชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ 3 ขีด Mustang แบบนี้ ไฟวงแหวนนะคะ และไฟลูกแก้วด้านในที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยงามมากๆเลย และไฟ Daylight ที่กระพริบอยู่ด้านล่างเป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ ครบเซตเลยตัวนี้นะคะสำหรับไฟ Mustang มี 2 เฉดสีนะคะ สีขาวและสีส้มนั่นเองค่ะ และคันนี้ยกสูง 3 นิ้วใส่อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ จะเป็นเปลี่ยนโช้คอัพของ Profender ให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นโช้คอัพ รุ่น A ซึ่งเป็นโช้คอัพ ของ Profender OEM อยู่ที่ 2.0 นะก็คือแกน รอบวงอยู่ที่ 2.0 นั่นเองค่ะ และปีกนกเราก็เปลี่ยนให้เป็นปีกนกของโย่งออฟโรดนะคะ ซึ่งเป็นสีแดงโดดเด่นสง่าตามตา แล้วก็สามารถปรับระดับองศาได้นั่นเองค่ะ ถ้ายก 3 นิ้วแล้วต้องใส่แม็กเซตไหน เซตนี้เลยค่ะกับแม็กขอบ 20 ตัวนี้จะเป็นทรงเมกานะคะออฟเซ็ตอยู่ที่ลบ 20 ยื่นออกมาจากตัวรถอยู่ที่ลบ 24 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ส่วนซีรีส์ยางจะเป็นยางโอตานิ AT AT คือสามารถวิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรด เพราะว่าดอกยาง จะเป็นแบบกลางๆนั่นเอง ซีรีส์ของเขาก็คือ 33 หน้ายางจะกว้างอยู่ที่ 33 ส่วน 12.5 คือความสูงของยางจะอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ R20 ก็คือขอบแม็กนั่นเองค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วสำหรับคำว่า wide body ก็คือครอบแก้มสองข้างนั่นเองค่ะสำหรับกระบะด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อเลย ข้างละ 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้ครอบไปเลยกับกระบะด้านท้ายค่ะ ส่วนด้านบนติด roll bar ของ Outlander ให้เลย เป็น roll bar เหล็กนะคะ ชิ้นงานเนี่ยจะผลิตจากเหล็กหนาประมาณ 3 มิลทำจากสี powder coat ซึ่งเป็นสีป้องกันสนิม 100%เลย เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะผูกรัดมัดของได้หมดเลยไม่ว่าจะบรรทุกสัมภาระที่หนักหรือว่าเบานะคะ ตัวนี้สามารถรองรับได้หมดเลย นอกจากไฟด้านหน้าเป็นไฟมัสแตงด้านหลังเราก็ไม่แพ้กันเลยติดไฟ LED รูปตัว C ให้แบบนี้ ซึ่งโคมของเขาจะเป็นสีรมดำสวยงามมากๆ ถ้าเป็นกลางวันจะเป็นสีดำสนิทนะคะ แต่กลางคืนจะสว่างไสวด้วยรูปตัว C LED แสงสีแดงแบบนี้นั่นเองค่ะ และเบ้ารองมือเปิดด้านท้ายนะคะเราก็ติดเบ้ารองมือเปิดเป็นแบบดาบเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ กันชนท้ายแบบเดิมนะคะ สวยงาม แล้วก็ไฟ LED ด้านหลังนะคะ ที่เป็นตัวของส่องป้ายทะเบียนและมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย 4 จุดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบสไตล์การแต่งแบบ wide body แบบนี้นะคะ สามารถแต่งได้ทุกรุ่นนะคะ และสามารถโทรติดต่อ OL ได้ที่ 064-695-5362 OL มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญแต่งแบบนี้ให้ฟรีได้เลยนะคะ OL ที่ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อยู่แล้วอ่ะ